วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Hrror REC นะครับ ซึ่ง ผมจะเล่นแค่ โดนหลอกไม่ก็ไปถึงทางออกนะ โอเค เริ่มได้ โทษทีนะครับ เมื่อกี้โฆษณานะ งั้นเดี๋ยวผมขอเล่นก่อน นะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปใส่ซับทีหลัง ไม่เปิด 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 ไม่ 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 ทำไม ทำไมอยู่ดีไม่หมายนี้ขึ้นมา
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ย ปามาไหมวะ ปามาไหม เดินต่อดีกว่า วาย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 ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ทางนี้ไปไม่ได้ หยุด เพราะตรงนี้มี วาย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  เก็บมาเก็บมา อยู่ไหนไม่รู้แต่ว่าไปดีกว่า ขนลุกเลยเนี่ย นั่นทางออกเร็วจังวะ นี่ถึงทางออกแล้ว
เฮ้ยทำไรอ่ะ แน่ กูฟังเพลงอยู่ไปไกลๆ บอก
ไปไงอะ ไปไงวะ ไม่รู้อะ เล่นเล่นเล่น ไม่มีแล้ว หวาย สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ โอเค บ๊ายบาย ไม่รู้ว่าจบยังไง เพราะฉะนั้น ขอจบไว้ที่เท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ โอเค คลิปสั้นไปหน่อย แต่ก็น่ากลัวใช้ได้